สวัสดีจ้ะทุกคน มื้อนี้หาสิพาไปเบิ่งการจับปลาเนาะ ไปเป็นอาหารเที่ยงได้ ไปทอดกรอบจ้า นำไปเบิ่งกันเนาะว่าสิจับปลาด้วยวิธีใด
ฝนตกเมื่อคืน แจ่มแจ๋วเลย เอาเร็วๆ เข้า เร็วๆ ก็เดินไปดิ โอ้โห น้ำเยอะเลย
จับปลาโดยกินโอ๊กเด้อจ้ะ กินโอ๊กก็เป็นผู้ถือสวิง ข้องสวิงเนาะ เอามาช้อนปลา แล้วก็มีเหยื่อคืออาหารปลานำ ปลานิลในบ่อก็บ่ค่อยมีตัวใหญ่ดอก เพราะว่ามันออกลูกแพร่หลาย ออกลูกหลายหลาย ตอนแรกก็ว่าเป็นปลาหมัน ปลาหมัน ก็บ่เห็นหมันเลย ตัวน้อยเต็มเพียบเลย ไปทอดกินพอดีแซ่บ
มื้อนี้สิพามาเอาปลาเด้อจ้า มาเอาปลานิล จับปลานิล พี่โอ๊กสิเป็นคนจะ เบ็ดพี่โอ๊กบ่นี่ พี่โอ๊กเอามาตึกหยังนี่ลูก ตึกปลาหยังนี่ <coughs> มันได้เหรอ <coughs> โอ้ย ต้นอันนี้ก็คืนต้นเดียว ปลูกเป็น 10 ต้น ดีใจที่ฟื้นโตไวๆ นะจ๊ะ ต้นปาล์ม
มาเร็วๆ ว่าอาหารจะเพิ่งเล่น
เล่นที่ไหนแล้ว ไม่ได้เล่น
มานะ
โอ้ย ไม่หว่านก็ตักได้ ตักสินะ
หว่านเลยตรงนี้นี่กว้างๆ นี่
หมดไหม
ไม่หมด
ทีละหน่อยใช่ปะ
กว้างๆ เลยนะ
อีกไหม
อีก อีก เอาว่างสิ
ดุจัง ดุจัง โอ้ เย่ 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 โอ้ ได้ตัวใหญ่ด้วย ได้ตัวใหญ่ด้วย เอาไงดี อย่าเพิ่ง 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 เอา รอบสองได้ด้วยเหรอ ออกหมดกูชีวิต เอ้ย ได้ตัวใหญ่ด้วย ได้ด้วย อย่าเพิ่ง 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 อ่ะ เท เท เทใส่ เท เท ยกเท เทสิ เอาหัวมันเท ออกมาเท
วางดิ
ไอ้วาง โอ๊ย ออกหมดไหม โอ้
พอละ
เอาแกะมันออกสิลูก เอาไปไว้ เออ
อะไรนะ
ไม่ยายตาโทรมา เอาทางโน้นเอาทางโน้นเอาทางหัวมันออกสิ ตัวเล็กก็ปล่อยไปเหมือนเดิมไหมลูก
ให้หมดเลย
ไม่เอา เอาตัวใหญ่ๆพอเอาไปทำไมตัวเล็ก ถ้าจะบอกปล่อยไม่ได้ตัวนี้ตายละ
อ๋อ
ไป
หมดเลยให้หมดเลย เอาให้หมด
หมดเลยเหรอ พอแค่นี้ใช่ปะ
อืม
โอเคจบทางนั้นไป เปลือกมันก็เพชรเพียว
ไม่แค่ ใส่ตกคลองเถียงที่
น่าเกลียด มันตกคลองยังไง นี่พริกชี้ฟ้าอันนั้นพริก
ขี้หนู
คนละพริกเลยไม่รู้เหมือนกัน
ใช่เหรอ เออทำไม
ก็มันเป็นพริกชี้ฟ้าอันนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งมันเป็นพริกที่มันก้มชี้ดิน เอาอะโวคาโดฉันไปไหน เอาอยู่นี่อะโวคาโดอยู่นี่จ้า
จะตายแล้ว
ตายเลยเหรอ ไม่ตายหรอกมันแดดเผาไงใบมัน ขดงอหมดแล้วนี่ แดดแรงไงพี่โอ๊ค ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
แดดร้อนร้อน
ดูดิ
หัวร้อนจะลาลงไป ไกล
ยุง
ลูกกระตื่น
ใหญ่มากอะ ไป สับปะรดได้กินยังไม่รู้ มีพริกด้วยเก็บพริกก่อน นี่พริกนี้ โอ้โอ๊กมีตั้งเยอะเนี่ยขอเก็บก่อนเนาะ เก็บก่อนเก็บก่อน นี่นี่นี่
พริกอะไร
พริกกลมอันนี้มีอายุยืนยาวมากเลยนะพี่โอ๊กนะ เนี่ยตั้งแต่เอิร์ธไปอิสราเอลกลับมาแล้วก็ไป นอร์เวย์ต่อนี่มันยังมีชีวิตอยู่เลย มือแม่นี่ ถ้าขายที่ร้านค้า 10 บาทนะ แพงจะตาย ก็ดกจังเลยอะ ไป ก็ชมนกชมไม้ไปก่อน หน่อไม้ออกมาเต็มเลย ดูดิ โอ้โห ไปซะละ ไม่ถึงบ้านสักที
ได้เวลาทอดแล้วค่ะ เวลาทอดเฮาก็ใช้ไฟอ่อนๆ เลย เพื่อจะให้มันกรอบเบิดกระโตทั้งก้าง โอ้ แซ่บขนาดเลยถ้าทอดเสร็จนะ อันนี้ก็ระหว่างทอดก็มีคนร้องเพลงเล่นกีตาร์ให้ฟัง เออ ก็ได้บรรยากาศเนาะ ก็อยู่ซื่อๆ <laughs> นั่น เห็นบ่ เออ ร้องคือ คือ คือ พี่โอเค
เอาก็ทอดเสร็จก็ต้องถ่ายค่ะ
ไหนไข่